สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาวิ่งงานแรกนะครับผมหลังจากที่เราไปแปลงหน้ามาเมื่อวานนะครับผม นี่นะครับผมแปลงหน้าโปรเฟียนะครับผมตอนนี้เรากลายเป็นฮีโน่โปรเฟียตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะทุกคน ไม่ใช่ฮีโน่ เอส เจ็ดร้อย แล้วนะเออเป็นไง โคตรเฟี้ยวนะครับผมหล่อจัด ไปครับเดี๋ยวเราไปวิ่งหินโรงโม่กันนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปเอาพ่วงก่อนนะครับผมวิ่งจากเมืองนี้ไปประมาณยี่สิบกิโลนะครับ เพื่อที่เราจะไปเอาพ่วงนะครับเดี๋ยวเราจะขับหัวลากไปเอานะครับ สงสัยรถบริษัทเขาน่าจะวิ่งงานหมดนะครับก็เลยไม่มีรถไปวิ่งหินนะครับก็เลยติดต่อมาหาผมนะพอดีเลยนะครับผมก็ไม่มีงานวิ่งนะครับผมก็เลยรับงานมานะครับ เป็นหินนะครับผมหินกรวดนะครับ ไม่รู้ว่าวิ่งไปไหนนะเดี๋ยวเราต้องไปเอาพ่วงก่อนนะครับ ไปครับทุกคน เราต้องไปเอาพ่วงที่โรงโม่นะเนี่ยเออ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าฮีโน่ตัวนี้นะครับมันจะดันเข่าไหวไหมนะ <laughs> ไหวอยู่แล้วแหละผมว่านะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมันแรงกว่าพวกอีซูซุอีกนะครับตั้งแต่ที่ผมได้ลองเล่นมานะคันนี้คือแบบแรงสุดแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ว่าในความรู้สึกผมคือคันนี้แรงมากนะครับขึ้นเขาขึ้นอะไรคือแบบสบายมาก เดี๋ยวรู้เลยเนี่ยเวลาเราไปเอาพ่วงเนี่ยเดี๋ยวเราดันขึ้นปากบ่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะขึ้นไหวไหมนะ นี่นะครับเพิ่งออกจากอู่มานะครับผมเมื่อกี้ก็จอดอยู่ที่อู่นั่นน่ะเมื่อกี้เนี่ยเออแค่ผมทำคลิปแค่แบบเป็นสอง อี พี แค่นั้นเองนะครับ อี พี แรกก็แต่งรถนะครับ อี พี นี้ก็มาวิ่งหิน <laughs> เพิ่งออกจากอู่มาครับสวยจัดสีแดงนี่คือแบบสีแดงสดนะทุกคนเนี่ย เออทำสีมาใหม่ด้วยนะครับสีเดิมมันเป็นสีน้ำเงินนะผมก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนสีมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเล่นเบื่อเมื่อไหร่นะครับเราค่อยไปแปลงหน้าเป็น เอส เจ็ดร้อย เหมือนเดิมนะ <laughs> เออเดี๋ยวเราค่อยไปแปลงหน้าเป็น เอส เจ็ดร้อย เหมือนเดิมยังเสียดายอยู่เลยเนี่ยยังเสียดาย เอส เจ็ดร้อย อยู่เนี่ยมันสวยดีนะชอบด้วยนะครับ เอส เจ็ดร้อย นี่ครับทางเข้า ไม่ใช่ทางเข้าดิคือแบบทางไปเหมืองนะครับทางไปโรงโม่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะ อ้าวเราเจอสายแช่ครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องแซงซะและ สายแช่นี่อย่างชอบเลย <laughs> ไปครับแซงไปดีกว่า โว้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 ลูกพี่มาครับลูกพี่สวนมา <laughs> ดีนะเห็นก่อนนะเมื่อกี้เนี่ย เออลูกพี่มาคันเบลเลอร์เลยนะครับ ถ้าแซงไปนี่คือแบบแซงไม่พ้นแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถนนเส้นนี้น่าจะไปไหนไม่ได้แล้วแหละนอกจากไปสุดที่เมืองนะผมว่า เนี่ย จี พี เอส มันบอกว่าไปสุดที่เมืองนะครับมันน่าจะไม่มีไปต่อแล้ว น่าจะเป็นถนนส่วนบุคคลนะครับ ประมาณนี้นะถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ โอเคครับถึงทางเข้าปากบ่อแล้วครับโอ้โหทางมีแต่ฝุ่นนะครับโอ้โหอันนี้คือแบบรถเราเพิ่งล้างมานะครับทุกคน เออรถเราเพิ่งไปแปลงหน้ามาแล้วก็ล้างนะครับแล้วก็จอด โอ้โหเจองานนี้คือแบบคลุกฝุ่นไปเลยทีเดียวนะครับดูดิ โอ้โหนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปล้างเอาทีหลังนะครับ เออเราเอางานไว้ก่อนนะครับผม <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีงานนะครับไม่เลือกงานไม่ยากจน <laughs> เออมีงานก็วิ่งๆไปก่อนนะครับ งานแบบหน้างานเป็นแบบไหนก็ลุยได้หมดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปจัดการรถทีหลัง เออเงินเราเยอะนะครับ นี่เป็นไง โคตรสวยนะครับ โอ้โห โคตรสวยเลยครับทุกคน พอๆกันกับ เอส เจ็ดร้อย เลย นี่มันต้องให้เราแลกบัตรหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่มีใครอยู่สักคนเลย <laughs> โอเคครับ รับงาน เดี๋ยวเราติดต่อรปภครับ ให้รปภติดต่อให้ โอเค กดรับงานปึ๊บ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  โอเค เอางานนี้แล้วกัน งานสบายหน่อยนะครับ วิ่งใกล้ๆ จะได้แบบไม่เปลืองน้ำมันนะ นี่นะครับ เป็นทางลงบ่อนะครับผม เดี๋ยวเราปล่อยไหลลงเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ ค่อยๆลงนะครับผม ต้องใจเย็นๆนะ ใจร้อนไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเบรกแตกขึ้นมานะ พุ่งทะลุลงไปในปากบ่อชิบหายเลย <laughs> ไม่มีรถวิ่งงานอีกนะครับผม ตายหากันพอดี <laughs> นี่ค่อยๆปล่อยลงนะครับ ใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ ผ่อนคันเร่งนะครับผม ผ่อนคันเร่งออก อ่า ค่อยๆให้มันปล่อยลงแบบเนี้ย ใส่เกียร์ต่ำที่เขาเขียนป้ายบอกนะครับ ว่าให้ใส่เกียร์ต่ำแบบทางลงเนินทางเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ย พวกรถบรรทุกทางลงโม่นะครับ มันจะมีเขียนบอกอยู่นะครับ ลงเขาทางโค้งนะครับ ให้ใช้เกียร์ต่ำ นี่เราก็ต้องปฏิบัติตามนะครับ ค่อยๆลงไม่รีบ <laughs> ไปครับ ไหนวะพ่วงเราอยู่ตรงไหนวะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เครื่องโม่หินหรือเปล่าวะเนี่ย อ่า นี่ไงครับ พ่วงของเรานะครับผม อันซ้ายมือนะครับ ไป เดี๋ยวเราถอยหลังโชว์สักหน่อย เดี๋ยวเราถอยหลังเสียบเลยนะครับ เด็กลงเด็กรถก็ไม่มีนะครับ รับสมัครเด็กรถหนึ่งคนนะครับ ทุกคน <laughs> เออ ใครอยากจะมาเป็นเด็กรถผมนะ ก็ติดต่อมาได้นะครับ เออ ให้มาดูท้ายให้นะครับ จ้างวันละสามร้อยพอนะครับผม <laughs> ใครสนใจก็มาได้ครับ พูดเล่นนะครับ พูดเล่น <laughs> อย่ามาจริงๆนะ พูดเล่น <laughs> อ่า โอเคครับ มา ตอนนี้เราก็ต่อพ่วงเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เป็นไงครับทุกคน เป็นหินกรวดนะทุกคน เป็นพ่วงสามเพลานะครับผม ลากพ่วงสามเพลา แสดงว่าหินเนี่ยหนักจัดนะครับ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะขึ้นปากบ่อรอดไหมนะ <laughs> มันจะแรงสักแค่ไหนนะครับผม Hino เอส เจ็ดร้อย คันนี้นะ เออ เดิมๆมันเป็น Hino เอส เจ็ดร้อย นะทุกคน เออ อย่าเข้าใจผิดนะ แค่แปลงหน้าเป็น Hino Profia แค่นั้นเองนะครับผม นี่ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ถือว่าแรงนะครับ ดูดิ อันนี้ก็คือกำลังดันขึ้นนะครับผม นี่ เดี๋ยวเจอเนินด้านหน้าอีกนะครับ ขึ้นได้อยู่แล้วแหละนะครับผม รถมันก็แรงอยู่ เนี่ย เป็นไง โอ้ โคตรแรงเลยนะครับผม สุดยอด สุดยอด สามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นไง ดันเขา ถือว่าแรงนะครับผม ถือว่าแรงมาก ดูดิ สามสิบสอง สามสิบสาม เป็นไง โอ้ แรงว่ะ โอเคครับ ขึ้นปากบ่อได้สำเร็จนะครับผม ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ ลากเกียร์ขึ้นเลยนะครับผม <laughs> นี่เป็นไงลากเกียร์ขึ้นเลยนะครับอยู่เกียร์อะไรวะเนี่ยอยู่เกียร์หกนะครับผมตอนนี้เราอยู่เกียร์หก นี่เป็นไงลากเกียร์ขึ้นเลยนะครับเสียงท่อแบบลั่นๆไปเลย โอ้โหโคตรแรงนะครับผมเนี่ยขนาดทางตรงเนี้ยนะโคตรชันอ่ะยังขึ้นได้สบายอ่ะทุกคนคิดเอาละกันนะครับแรงแค่ไหน หินโคตรหนักอ่ะทุกคนถึงขั้นลากเกียร์ขึ้นอ่ะคิดเอาละกันนะครับ เดี๋ยวเราออกจากทางลงโม่เสร็จก็ไม่มีเขาแล้วนะครับผมวิ่งสบายๆแล้วนะครับ นี่ตอนนี้มันเป็นเขาอยู่นะทุกคนมันเป็นภูเขานะครับ เดี๋ยวออกถนนใหญ่ไปก็วิ่งสบายแล้วนะครับผม โอ้โหเสียงท่อแม่งอย่างลั่นนะ <laughs> ลั่นมากนะครับผมเสียงท่อ ไปครับทุกคนซัดยาวเลยนะครับผมระยะทางสองร้อยยี่สิบสามกิโลเมตรนะครับ วิ่งกันยาวๆเลยทีเดียวนะครับผมไป เดี๋ยวเราจะด่วนนิดนึงนะครับผมด่วนเท่าที่ด่วนได้นะเพราะว่ารถหนักนะครับ เนี่ยหินทั้งนั้นเลยอ่ะด้านหลังอ่ะเต็มกล่องอ่ะคิดเอาละกันนะครับโคตรหนัก ถึงขั้นใส่พ่วงสามเพลาอ่ะทุกคนคิดเอาละกันนะครับหนักแค่ไหนนะ แม่กระบะสั้นพ่วงสามเพลาอ่ะไม่ต้องสืบนะครับผมหนักมาก <laughs> เออไปครับทุกคนเหยียบนะครับ ไปทำรอบครับทำรอบ นี่เดี๋ยวให้ดูโฉมหน้าสุดหล่อของเรานะครับเป็นไง โคตรสวย <laughs> วันนี้อากาศดีแฮะปกติแล้วฟ้าจะครึ้มนะแต่ว่าวันนี้คือไม่มีเมฆเลย อากาศดีมากนะครับผม กำลังจะเข้าหน้าหนาวด้วยนะครับช่วงนี้ก็อากาศก็จะดีๆหน่อยนะครับ ดีแล้วนะครับที่อากาศดีขี้เกียจขับตอนฝนตกนะตอนฝนตกนี่ขับยากมากนะครับผมฝนตกนี่แม่งมองทางไม่เห็นเลยโอ้โหขับโคตรลำบากนะครับ <laughs> ขับลำบากมาก ใกล้ถึงถนนเส้นหลักแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็โค้งซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาโอ้โหหลายโค้งซะเหลือเกินนะครับ เมื่อกี้เรามาจากทางขวานะครับเมื่อกี้นะ เรามาจากเมืองทางขวานะเดี๋ยวเราต้องไปส่งที่ไหนวะเนี่ยมันไม่บอกว่าทุกคน เดี๋ยวเราไปตาม จี พี เอส แล้วกันนะครับ จี พี เอส มันให้เลี้ยวขวาแยกข้างหน้านี้นะครับ เราก็เดี๋ยวจะเลี้ยวตามมันนะ นี่เลี้ยวตามมันนะครับเลี้ยวขวาแล้วก็โค้งซ้ายโค้งซ้ายแล้วก็ฉีกขวาโอ้โหหลายโค้งซะเหลือเกิน ไปครับดันยาวๆ ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับผม <laughs> งานใกล้ๆไปหมด สองร้อยกว่ากิโล เอ๊ะวันนี้ทำไมรถไม่ค่อยเยอะวะทุกคนปกติแล้วเนี่ยรถก็จะเต็มถนนเลยนะพวกรถบรรทุกพวกรถเก๋งรถกระบะนะครับแต่ว่าวันนี้คือรถน้อยมากนะทุกคนดูดิ แทบไม่มีรถเลยอะแทบเหมือนแบบว่าเราวิ่งคนเดียวอะคิดเอา <laughs> สบายครับดีเหมือนกันวิ่งคนเดียว เอ้าแยกข้างหน้านี้เราต้องเลี้ยวซ้ายปะเนี่ยเราต้องมุดอุโมงค์ซ้ายแน่เลยนะครับด้านหน้า กำลังว่าจะซัดนะครับกำลังว่าจะซัดยาวเลยแต่ว่ามันมีทางเลี้ยวก่อนนะ เดี๋ยวถึงทางตรงเราค่อยซัดนะครับ มันให้ฉีกขวาแล้ววนซ้าย วนซ้ายลอดใต้ถนนนะครับมันเป็น เอ่อยังไงมันน่าจะทำไฟแดงนะแต่ว่าทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะจะได้ไม่ต้องติดไฟแดง ขับเลี้ยวมาก็โค้งนะครับ นี่ เดี๋ยวเราต้องเหยียบหน่อยแล้วแหละทุกคนเราวิ่งช้ามากนะครับวิ่งช้าหรือว่าหินมันหนักวะ ผมว่าหินเนี่ยมันน่าจะหนักนะแล้วก็รถมันก็วิ่งไม่ค่อยออก <laughs> แต่ว่าทางตรงก็ทำรอบได้อยู่นะครับ นี่ทางตรง เหยียบได้อยู่นะครับไปซัดเลยครับซัดเลยไม่รอแล้วรถก็ไม่ค่อยมีนะก็วิ่งสบายครับวันนี้ ชิวๆไปอีกวันนะครับผม วิ่งงานสบายๆนะครับ ไม่ต้องยกไม่ต้องอะไรนะครับส่งพ่วงอย่างเดียว นี่เป็นไง ล้อเงานะครับผม พ่วงไม่ค่อยสวยเลยว่ะ พ่วงเป็นพ่วงของในเกมนะครับไม่ได้ลงมอดอันนี้เป็นพ่วงของในเกมเลยนะ <laughs> โอ้วิ่งมาเพิ่งเจอรถบรรทุกนะครับ เราจะเอาสุดหล่อนะครับไปดันรถปูนเล่นสักหน่อยดีกว่าไหมไปครับทุกคน มาเดี๋ยวเราไปดันรถปูนเล่นสักหน่อย แม่นานๆทีจะเจอรถนะครับผมช่วงนี้รถไม่ค่อยมีเลย วิ่งคนเดียวมันเหงานะครับเดี๋ยวหาอะไรเล่นสักหน่อย มาเดี๋ยวเรามาดันรถปูนเล่นสักหน่อยนะครับทุกคน มาครับแข่งกันเปล่าแข่งกันเปล่าไอ้ลูดไปเลยนะครับ <laughs> โอ้รถไม่แรงเลย อยากเจอรถแรงๆอ่ะอยากเจอแบบรถบรรทุกแบบแรงๆอ่ะวิ่งแข่งกันอะไรเงี้ย แต่ต้องเล่นออนไลน์ไว้ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวชวนน้อยเกมเล่นก่อนไม่รู้ว่าว่างหรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดก่อน เดี๋ยวไลฟ์สดเดี๋ยวชวนน้อยเกมเล่นนะครับ เหลืออีกหนึ่งร้อยสามสิบกว่ากิโลนะครับก็ใกล้จะถึงที่หมายแล้วนะก็อีกไกลพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราต้องเหยียบหน่อยแล้วแหละนะครับผมเราลีลามาพอแล้วนะครับ โอ้ยว่าจะเหยียบก็เลี้ยวซ้ายด้านหน้าอีก ไปเดี๋ยวเราค่อยเหยียบ ทางเลี้ยวเยอะซะเหลือเกินนะครับวิ่งยาวๆไม่ได้เลย ไฟแดงอีก แม่งโคตรเสียเวลา โอ้รถ รถอะไรวะเนี่ย โอ้ไฟเขียวแล้วเว้ย อันนี้เป็นรถอะไรวะเนี่ยขวามือเราเนี่ยน่าจะเป็นรถบรรทุกรถหรือเปล่า อ้าวใจเย็นลูกพี่ของผมไฟเขียวนะครับแม่ลูกพี่จะผ่าไฟแดงมาเลยเหรอ แม่นะ ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรเลยเดี๋ยวตำรวจก็จับหรอก <laughs> ผมไฟเขียวเลี้ยวซ้ายนะแต่ว่ามันจะพุ่งมานะครับไปทางตรง บ้าบอ โอ้เจอทางดันเขาอีกแล้วครับทุกคนมันละทีนี้มา เป็นไงเป็นกันครับ โอ้โหอันนี้คือแบบขึ้นเขานะทุกคนทางขึ้นเขานี้รถผมวิ่งอยู่ประมาณสี่สิบอ่ะสี่สิบบวกนะครับทุกคน เมื่อกี้อะนะ อันนี้ยังเป็นเขาแบบชันน้อยเกินไปนะครับอยากเจอแบบชันๆนะเอาแบบรถวิ่งไม่ออกเลยอะไรเงี้ยนะ <laughs> โอเคเลี้ยวขวาแล้วก็โค้งซ้ายแล้วก็ฉีกขวา แม่หลายโค้งซะเหลือเกิน ไปครับชิวๆอีกร้อยกิโลนะครับอีกร้อยกิโล สำหรับใครที่อยากให้ผมนะครับเอาหัวลากไปวิ่งงานอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้นะ เอออันไหนวิ่งได้ผมก็จะวิ่งให้นะครับอยากให้วิ่งไม้วิ่งน้ำมันนะครับวิ่งแก๊สวิ่งอะไรก็สามารถเม้นต์มาบอกได้นะครับเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับทุกคน เออขอกันมาได้นะครับไม่ต้องกลัวนะทุกคนเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรแล้วนะครับ เออก็วิ่งหินบ้างวิ่งตู้บ้างนะครับก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะหาซื้อมอสใหม่ๆมาเล่นบ้างนะครับพวกเอ่อรถพ่วงอะไรอย่างนี้นะครับผม เออพวกล็อกกี้พวกอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะหาซื้อมานะครับตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปซื้อใครนะก็ไม่ค่อยรู้จักช่างเอ่อยูโรทักนะครับก็ไม่รู้จัก รู้จักแค่พี่ดุลยวัฒน์คนเดียวนะครับเนี่ยที่ผมซื้อรถมาเนี่ย คนอื่นก็ไม่รู้จักเลยนะครับ <laughs> หาไม่เจอนะครับผมไม่รู้ว่าจะไปซื้อกับใครนะ เดี๋ยวต้องถามอาจารย์เกมนะครับผม ต้องถามเสี่ยเกมสักหน่อยละว่าเสี่ยเกมซื้อรถมาจากไหนนะครับ เห็นเขาได้รถดำมานะ <laughs> ไปครับวิ่งกันแบบยาวๆเลยทีเดียว เหลือเก้าสิบกิโลนะครับผมโอ้เรามีข้ามแม่น้ำด้วยว่ะทุกคน ข้ามแม่น้ำครับ แม่น้ำอะไรวะเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่าวะ โอ้โหโคตรสวยครับทุกคนดูดิ แม่งสะพานโคตรใหญ่เลย ไปครับเดี๋ยวเราเหยียบหน่อยครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วมาดูกันว่า จะบวกไหมนะครับนะ หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราซัดอย่างเดียวนะครับไป เฮ้ยน้ำมันใกล้จะหมดแล้วว่ะเดี๋ยวเราต้องหาปั๊มนะครับต้องหาปั๊มอัดน้ำมันไปก่อนนะ เดี๋ยวน้ำมันหมดนะครับผม น้ำมันเหลือครึ่งถังนะครับเราเจอปั๊มเราต้องอัดน้ำมันไว้ก่อน หลุดสายยาวๆครับ <laughs> อันนี้เราอยู่อีกประเทศหนึ่งนะครับถ้าอยู่ประเทศไทยมันก็จะวิ่งเลนซ้ายนะครับแต่ว่าอันนี้ผมก็อยู่อีกประเทศหนึ่งมันก็จะให้วิ่งเลนขวานะครับ ผมก็จะลูดซ้ายยาวๆเลยนะครับผม <laughs> ถ้าบ้านเราก็จะเป็นลูดขวาแทนนะครับ เออ ไปครับเหยียบยาวๆเลยนะครับผม เฮ้ยด้านหน้ามีปั๊มนี่หว่าโอ้ยเกือบเลยแล้วครับทุกคน วิ่งเพลินไปหน่อยนะครับ ลืมดูปั๊มเลย <laughs> เกือบเลยนะครับผมเกือบเลย โอ้ยโอ้ยหลุมอะไรวะเนี่ย หล่นลงไปเมื่อกี้นะครับโคตรจุก <laughs> จุกเลยนะครับผม นี่เต็มถังครับลูกพี่ เฮ้ยยังไม่จอด เต็มถังครับผม อ่าเราเติมดีเซลเต็มถังนะครับ เดี๋ยวเลื่อนรถอีกสักหน่อยโอเค เออรถบัสอย่างสวยว่ะ อ้าวมีลูกพี่มาต่อท้ายเรานะครับ ไม่รู้ว่าไปส่งที่เดียวกับเราหรือเปล่านะ ไปครับโอเคเติมเสร็จเรียบร้อยจ่ายตังค์ โอ้รถน้ำมันนะครับรถน้ำมันอยู่ด้านหลังเรา โอ้เจอเพื่อนเรานะครับผมเพื่อนนี้ก็น่าจะไปส่งที่เดียวกับเรานะดูดิ เป็นหินเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่าเพื่อนเรานี่มาจอดอู้อะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย นะ เออมาจอดอู้อะไรวะ <laughs> เออดูดิ เพื่อนเรามาจอดอู้นะครับผมแมนเอ้ยใช่รุ่นแมนหรือเปล่าวะ เออรุ่นอะไรก็ช่างแม่งเถอะนะครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับใครจะอู้ก็ช่างแม่ง <laughs> น่าจะเป็นรถบริษัทนะทุกคนไอ้คันเมื่อกี้ ของเราเป็นรถนอกนะครับผมเป็นรถร่วม รถร่วมนะครับผมมาวิ่งร่วมกับบริษัทนะครับ ก็จะขยันหน่อยนะส่วนมากรถร่วมนี้ก็จะขยันหน่อยนะครับ ส่วนพวกรถบริษัทก็จะขี้เกียจหน่อยนะเพราะว่ามันกินเงินเดือนนะส่วนเรากินค่าเที่ยวนะครับ <laughs> ต้องแบบขยันหน่อยแล้วกัน อ่า เหลืออีกสามสิบกว่ากิโลนะครับได้อยู่นะครับผมได้อยู่ ทำเวลาได้อยู่นะครับวิ่งมาประมาณสองชั่วโมงแล้วนะครับผมขนาดรถหนักนะเนี่ย เราออกจากเหมืองมาประมาณเท่าไหร่วะเก้าโมง เก้าโมงตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้า สิบ สิบเอ็ด สองชั่วโมงแล้วนะครับผมสิบเอ็ดโมงน่าจะไม่เกินเที่ยงนะครับผมพอดีเลยนะครับ ส่งงานเสร็จก็กินข้าวนะครับผมเออสบายสบายชิวๆวันนี้ ค่าเที่ยวแสนแพง ค่าเที่ยวนี่ประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับ <laughs> เอ้ยไม่ถึง ประมาณ เก้าพัน นะครับผมค่าเที่ยวประมาณ เก้าพัน เพราะว่าเป็นรถใหญ่เนาะเป็นรถบรรทุกใหญ่ วิ่งสองร้อยกว่ากิโลก็พอได้อยู่นะครับ นี่นะครับเมืองหน้านะครับผมนี่กำลังจะเข้าเมือง กำลังจะมุ่งหน้าเข้าเมืองโอ้อันนี้เป็นแม่น้ำอะไรวะ โคตรสวยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยใหญ่เท่าแม่น้ำที่เราข้ามมาเมื่อกี้นะ โอเคครับใกล้ถึงแล้วนะครับใกล้ถึงที่ส่งพ่วงแล้วนะ เรามาส่งทิ้งไว้ทั้งพ่วงเลย <laughs> เมืองนอกเขาทำกันแบบนี้นะทุกคน ครับเอ่อไปลากพ่วงมานะแล้วก็ส่งทิ้งไว้ทั้งพ่วงเลย <laughs> เดี๋ยวจะมีรถเขามาเอาไปอีกทีนึงนะครับ นี่เลี้ยวขวาใช่ไหมแยกข้างหน้านะครับน่าจะเลี้ยวขวานะเห็น จี พี เอส มันบอก เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย โอเคติดไฟแดงแป๊บ ไฟแดงที่แสนจะนาน นานแสนนานโอ้อันนี้มันเป็น อะไรวะน่าจะเป็นโรงโม่หินนะครับเนี่ยถ้าเดาไม่ผิดนะใหญ่ขนาดนี้น่าจะเป็นโรงโม่แหละนะครับผมแต่ว่าโรงงานนี้น่าจะเป็นแบบคล้ายๆแบบเอาหินมาแปรรูปอะไรประมาณนี้นะ เราไปเอาหินมาจากเหมืองใช่ไหมแล้วก็เอามาเข้าโรงงานแปรรูปนะครับ ก็จะประมาณนี้ รู้สึกว่าฝนจะตกยังไงไม่รู้นะ <laughs> อ้าว โอ้โห ออกตัวช้า ไฟแดงเลย โอ้โห ไม่เคยทันไฟแดงสักทีเลยผมเนี่ย แม่ ดูดิทุกคน แม่งรถคันข้างหน้าแม่งออกตัวช้า ผมดันมาติดไฟแดงเลย แทนที่จะได้ไป ไฟแดงก็นานซะด้วยนะ <laughs> อันนี้บริษัทอะไรวะเนี่ย รถบริษัทอะไรวะ เดฟ ดาฟ อะไรสักอย่างนี่แหละ อ่านไม่ออก เอ้ย ไฟเขียวแล้วเว้ย ไป ไปครับ เราก็จะออกตัวช้านิดนึงนะ <laughs> โอ้ เข้าใจแล้ว เมื่อกี้เรารถหนักนะครับผม ก็เลยออกตัวช้านิดนึง ไหนวะ ทางเข้าอยู่ไหนวะ ทางนี้ปะเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ ทางเข้าอยู่ด้านหน้า นี่ ทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ นี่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  ทางเข้า ไม่รู้ว่าเข้ายากหรือเปล่านะ ฝนลงเม็ดแล้ววะทุกคน โอ้โห อะไรวะ เอาเอาเอา เลี้ยวผิด เลี้ยวผิด โทษทีครับลูกพี่ พอดีผมเพลินไปหน่อย <laughs> เมื่อกี้ลูกพี่มานะครับ อายา ฝนลงเม็ดแล้วนะครับผม โอ้โห อะไรวะเนี่ย กำลังจะลงของเสร็จนะครับ ฝนลงเม็ดซะแล้ว สมบูรณ์แบบเลยนะครับ ล้างรถมาคลุกฝุ่นที่เหมือง แล้วก็มาเจอฝนตก เป็นไง โคตรสมบูรณ์แบบ มา เดี๋ยวผมถอยโชว์น้องๆสักหน่อยนะครับ ไปครับทุกคน มันให้ลงตรงไหนวะเนี่ย ทำไมมันให้ลงไกลจังวะ ฝนก็ตกด้วย เอ้า โห โรงงานโคตรใหญ่เลย ดูดิ โรงงานอะไรวะเนี่ย โรงงานแปรรูปแน่เลย เอาหินมาแปรรูปนะครับ น่าจะประมาณนี้นะ ถ้าผมเดาไม่ผิด เนี่ย มีอะไรวะเนี่ย เขามาส่งทิ้งไว้เนี่ย มา เดี๋ยวเราถอยหลังลงนะครับผม ถอยหลังเสียบทิ้งตรงนี้นะ เราต้องถอดพ่วงทิ้งตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวจะมีรถในบริษัทเนี่ย เขามาลากไปเทอีกทีนึงนะครับ แล้วก็เอาหัวลากกลับบ้านแค่นั้นเองนะครับผม นี่เป็นไง เกมนี้เขาทำกันแบบนี้ทั้งนั้นแหละ <laughs> สบายนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นแบบพ่วงของเรานะครับ เราต้องเอาพ่วงกลับด้วยนะ เป็นหางของเราเลยเนี่ย แต่ว่าถ้าแบบเราเอาพ่วงของบริษัทเขาเนี่ยมาส่งนะครับ แบบเราไปวิ่งร่วมอะไรอย่างนี้ ถ้าเราลากพ่วงมานี่คือแบบเราต้องถอดพ่วงทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีรถบริษัทมารับนะครับ เราทำกันแบบนี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> แทนที่จะแบบว่าให้เราเทนะ อย่างว่าแหละนะครับ เรามาวิ่งร่วมธรรมดา ฝนตกเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วว่ะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย ไปครับ เดี๋ยวโยกรถนิดนึง เราต้องถอยให้ตรงช่องนะ โอเค ตรงแล้วนะครับผม นี่เป็นไง ถอยโคตรตรงนะครับ โอเคก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับงานวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราถอดพ่วงทิ้งไว้ แล้วก็ส่งงานรับเงินนะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถไปเข้าอู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะเอารถไปจอดก่อนนะครับ ไปครับ เราส่งงานเสร็จแล้วนะ ออกทางไหนได้บ้างวะเนี่ย ออกซ้าย ออกทางเดิมนะ ทางขวาเมื่อกี้ก็ออกได้นะ แต่ว่าผมไม่ออกนะ ผมออกทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวมีปัญหานะครับผม เออ เดี๋ยวมีปัญหาอีก เราไม่เคยมาซะด้วยนะครับ โรงงานนี้ โอ้ รถเยอะว่ะในเมืองนี้ โคตรเยอะเลยดูดิ <laughs> รถเยอะมากนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเอารถไปจอดก่อนนะครับ ทุกคน เอารถไปจอดที่ เอ่อ อะไรนะ มันจะเป็นโกดังนะครับ นี่เลี้ยวขวาไปก็ถึงแล้วนะครับ ฝนตกนะครับผม เดี๋ยวเราไปจอดพักรถก่อน เดี๋ยวฝนหายตกเราค่อยออกเดินทางกลับบ้านนะครับ ฝนตกนี้เราไม่เสี่ยงดีกว่านะครับผม เดี๋ยวฝนตกถนนลื่นเกิดอุบัติเหตุนะครับ ถ้าจอดได้เราก็จอดนะ เอ้า เข้าประตูนี้เหรอ นึกว่าเข้าประตูแรก <laughs> นึกว่าเข้าประตูแรกนะครับ ก็เลยจะเข้าประตูนู้น ที่ไหนได้มันให้เข้าประตูสอง โอเค จอดพักรถที่นี่ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวฝนหยุดตกเราค่อยออกเดินทางกลับบ้านนะครับผม นี่ เป็นไงทุกคนสวยไหมรถผม นี่ เลอะฝนหมดเลย อันนี้ฝนตกแบบไหนว่ารถไม่เปียกเลย <laughs> โอเคครับ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมนะครับ เอารถคันนี้ไปวิ่งงานอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ ทุกคน ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับผม เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ